สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mulberry.B นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการไปเที่ยวต่างประเทศของเราสองคนไปเที่ยว Vietnam กัน เราไป 3 วัน 2 คืนนะคะ ไปเมืองหลวงเลยเนาะอารมณ์แบบคาเฟ่ชิลๆบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ตามเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงที่ Vietnam ไปที่เรียบร้อยแล้ว รอ Grab นะครับเพราะเราใช้บริการ Grab เราจะไม่เรียกแท็กซี่เองนะคะ ถึงที่พักแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าที่พักที่เราจองไปนะคะ2คืนเป็นยังไงนะ แล้วก็หลังจากเช็คอินเก็บของเราก็จะไปกินกินแล้วก็กินกันนะแพนเรามาเที่ยวที่ไหนบ้างอะ
ยังไม่รู้เลย
<laughs> รู้อะไรบ้างก่อน เราก็มาถึงที่พักห้องนอนเราแล้วนะคะ ซ้ายมือก็จะมีเหมือนเคาน์เตอร์ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ เฮ้ยเป็นห้องน้ำเล็กกระทัดรัดนะคะ มีอ่าง แล้วก็ฝักบัว มีแชมพูให้นะคะ cotton bud หมวกคลุมผมที่โกนหนวด แล้วก็แปรงสีฟัน ชอบอะ เปิดประตูมาขวามือจะเป็นทีวี มีเป็นที่นั่งหน้าต่างออกมาให้เห็น เหมือนสวนเล็กๆนะคะ แล้วก็ เป็นเตียง แล้วก็ผู้ชาย เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมเมื่อกี้
ดี ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าทำไมมีคนอวยพรเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยพอนั่งแก๊ปเท่านั้นแหละโอ้บีบแตรกันสนั่นเลยเข้าใจละ
ขนาดอยู่ในรถยังเสียว
เสี่ยวครับคิดมากเลย เดี๋ยวจะการเก็บของแล้วเดี๋ยวไปดูนะว่าเราจะกินอะไรกัน ไป
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหารอยู่ที่คาเฟ่อพาร์ตเมนต์นะ ตอนแรกเราตั้งใจที่จะมาถ่ายรูปตรงคาเฟ่อพาร์ตเมนต์แต่ว่าช่วงที่เรามาฝั่งตรงข้ามมันเหมือนมีจัดงานโอท็อปบ้านเขาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะมันทำให้ที่จากเดิมเราจะได้มุมกว้างใช่ปะมันก็คือถ่ายไม่ได้เลยนะคะ เราก็ด้วยความหิวด้วยแหละมาหาอะไรกินไหนๆก็มาแล้วที่คาเฟ่อพาร์ตเมนต์ก็คือถ้าขึ้นลิฟต์ก็จะเสียค่าลิฟต์คนละ 3,000 ดองเราก็ใช้เงินแก้ปัญหาไม่ใช่อะไรเหนื่อยแล้วก็หิวด้วยขึ้นไปชั้นบนสุดเลยทั้งหมดมันมี 8 ชั้นเราก็ไล่เดินตั้งแต่ชั้นบนลงมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาเฟ่ซึ่งตอนที่มองจากข้างนอกตอนแรกเราก็เห็นแล้วแหละว่ามันมีร้านสเต็กแต่ว่าเราอยากกินร้านที่มันเป็นอาหารพื้นเมืองก่อนน่าขายหมดเราก็ปิดพอดีเราก็เริ่มมาลงเอยที่ร้านสเต็ก downtown นะอิ่มๆแล้วก็มารอเครื่องดื่มของ Vietnam เดี๋ยวรออาหารมาส่งนะคะนี่คืออาหารที่เราสั่งไปเป็นเซต
ใช่
Lover Combo สักอย่างประมาณนี้ มีสลัด ลาซานญ่า ซุป แล้วก็เหลืออะไรนะคะ เหลือสเต็ก
สลัดมันเหมือน ชีสเขาอร่อยนะครับเขาใส่ชีสมาด้วยปกติสลัดที่ไทยผมไม่ค่อยเคยเห็นใส่ชีสเท่าไหร่ส่วนลาซานญ่ายังไม่ได้ลองเลยแล้วกัน
แล้วก็น่าจะมีของหวานด้วย ในเซ็ต
ไปนะครับ นุ่ม ผมว่านุ่มกว่าที่ผมเคยกินอ่ะ ดี เดี๋ยวรอดูสเต็ก
เป็นเนื้ออะไรไม่รู้อะตอนเลือกไม่ได้ถามพร้อมกัน แล้วก็เขาจะให้เลือกเหมือนซอส อันนี้ชิมิอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ <laughs> ออกแบบเขียวๆ เครื่องเคียงมีเยอะเหมือนกันนะผักสลัดเอยเราก็สั่งเป็นผักเหมือนผักผัดน้ำมันมานะคะ
ผักสลัด เหมือนหมักบาร์บีคิวเลยแต่นุ่มดีมาก
เริ่มต้นเช้าวันใหม่นะคะด้วยอาหารประจำชาติที่นี่ชื่อร้านอะไรเนี่ยขึ้นตรงนี้ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นตรงนี้ นะคะเขามีเมนูให้เลือกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะเลือกอะไร เขาก็ถามเราว่าอยากกินเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือข้าว เราก็สั่งมาทั้งสองแบบนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เขาก็จะมีไอ้นี่มาส่งเป็นเครื่องเคียงนะคะ อันนี้เป็นน้ำชา มีกลิ่นแบบมะลิมะลิพูดไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ซอสต่างๆนะคะ นี่ทิชชู่เปียกฉันจะเล่าให้ฟังเมื่อวานจะไปกินร้านนะใช่ป่ะร้านเนื้อ เราก็เข้าใจว่า เอ้ยเขาให้ฟรีก็ฉีกใช้1แผ่นจืดๆปรากฏว่าคิดเงิน 3,000 เด้อร้านสเต็กนะคะ แล้วก็นี้น่าจะเป็นพริกมะนาวแล้วก็ซอสอะไรสักอย่าง เดี๋ยวรออาหารแป๊บเมนูแรกมาแล้วนะครับ เป็นเนื้อผัดต้นหอมกลิ่นหอมดี อารมณ์เหมือนข้าวหน้าเนื้อบ้านเรา
ไปครับ รสชาติเหมือนข้าวหน้าเนื้อผัดซอส แต่ข้าวเขาจะเม็ดแบบเล็กๆกว่า สั้นๆกว่า อร่อยครับ
เมนูเฝอของเรามาแล้วนะครับ นี่เฝอเนื้อ แล้วก็อันนี้ เกี๊ยว กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ โดนไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้เธอ
ประมาณ200,000
ตีเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ300กว่าบาทนะเนาะ
ใช่สามอย่างนะ
ใช่ จริงๆแผนก็คือจะไปคาเฟ่ มีคาเฟ่ใกล้ๆ เดินประมาณสัก2โล <laughs> แต่ว่าอากาศวันนี้ก็คือ
ไกลเยอะ
ไม่
ไม่ร้อนมาก
ร้อน คาเฟ่แรกก็คืออยู่ที่ Anh Coffee Roaster เดี๋ยวขึ้นที่มุมสักมุมหนึ่งสั่งไปแล้ว black coffee ไม่หวาน กาแฟ cold brew แล้วก็ top ด้วยเหมือนโฟมชาเขียว เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เราสั่งทาร์ตไปด้วยสนนสงน
อือฮึ
ราคาอยู่ที่
ถนน
210,000 เดี๋ยวเขาน่าจะมาส่งที่โต๊ะแหละคิดว่านะเขาให้นี่มาด้วย ของเธอก็จะมีความฟองๆตีฟองนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่บอกเป็น cold brew แล้วก็มีฟองของมัทฉะนะ ก็ทาร์ตไข่แล้วเนาะ ประมาณนี้ นะคะ ลองชิมนะ
เราขึ้นมาค้างก่อน ไม่ได้
เอาจริงไหม
ทำไม
มันจืดอ่ะ มันจืดแต่มันมีความ มีกลิ่นเขียวๆมัทฉะ มัน
โอ้โห เข้มมาก เข้มแบบโอ้โห เฮ้ยแต่มันอร่อยว่ะพี่หม่อนมันหอมอ่ะ
จริงปะ
มันหอมมากเลยอ่ะเมื่อกี้เหมือนเดินผ่านเขามีเครื่องบดกาแฟอันเบลเลอร์เลย เห็นไหมดำๆไกลๆดีขึ้นไหมพอคนแล้ว
เมื่อกี้เราพยายามจะลองกินอีก
เอ้ยได้นะเดี๋ยวค่อยไปดูที่อื่นนะครับตั้งเป้าไว้ให้ได้สัก 3-4 ที่วันนี้ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า โอเคไปก่อนนะครับ
ค่ะคาเฟ่ที่2ของเรานะคะตอนแรกกะจะมาอีกร้านหนึ่งแต่ว่ามันปิดไม่ได้ปิดแบบปิดร้านอะเหมือนเลิกกิจการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยมาโผล่อีกร้านนึงที่อยู่ใกล้ๆกันนะมันเหมือนเป็นร้านที่อยู่ตรงหน้าปากซอยพอดี คาเฟ่นะคะสั่งลาเต้หวานน้อยแล้วก็ชาเขียวลาเต้เป็นไงรสชาติ มันมีความเผ็ดๆนิดนึงเนาะมันคนละแบบกับร้านแรกแต่ว่าชาเขียวก็คือไอเนี่ยเหมือนชาเขียวร้านที่ขายอยู่หน้าโรงเรียนตอนเราประถมมัธยมอะที่เขาปั่นไว้แล้วอะ หวานน้อยก็คือแบบ ก็หวานน้อยจริงๆอะก็โอเคอยู่เพราะว่าบางที่หวานน้อยก็ยังรู้สึกว่าหวานไปสำหรับเราอยู่ แล้วเขาก็มีช้อยให้ด้วย รวมไปเท่าไหร่นะ 85,000 แล้วก็ได้นั่งเก้าอี้เตี้ยด้วยค่ะตอนนี้นะคะก็วาร์ปมาอยู่คาเฟ่ที่3แล้วนะคะชื่อร้าน Be Mind เปิดเข้ามาก็จะกลิ่นแบบส้มๆสมุนไพรไม้ๆนิดนึงเนาะไม่สั่งละกาแฟก็มาร้าน <laughs> กาแฟทั้งที่สั่งกาแฟไม่ไหวแล้วนะคะก็สั่งเป็นตัวราสเบอร์รี่กับชาส้มร้านอ่ะข้างนอกก็ตกแต่งแบบโทนสีดำไงเข้ากับธีม ไง ดำเหมือนกัน แต่ว่า <laughs> เข้ามาข้างในอ่ะมันออกเทาๆเลื่อมๆอวกาศนิดนึงประมาณนี้นะคะ เมนูมีให้เลือกเยอะพอสมควรเราก็โดนไป2เมนูราคา 135,000 นี่เมนูส้มอะไรนะ
ชินามอน
Cinnamon Tea นะคะ ก็โปะด้วย ส้มข้างบน เฮ้ยเขาให้เธอดื่มก่อนเลยเขาให้เกียรติเธอ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ส้มๆแบบว่า เหมือน มินิเมดอ่ะ
เหมือนมินิเมดอ่ะ
ใช่ เหมือนน้ำส้มแบบมินิเมดอ่ะอร่อยอร่อย
ลอง เออ เหมือนมินิเมดจริง
อันนี้คือเมนูราสเบอร์รี่ครีมโยเกิร์ต เราจะมาลองชิมนะครับ อร่อย
หันไปคุยกับใคร
<laughs> คุยกับแม่ซื้อ <laughs> commentator อร่อยครับ ผมว่า มาที่นี่ พวกใครที่จะแบบอยากเปิดคาเฟ่มาได้ไอเดียเยอะเลยนะ เพราะร้านคาเฟ่มันเยอะมาก อย่างแบบร้านนี้แบบแต่งแบบอวกาศไปเลยอะบางร้านก็แบบว่า มันมีหลายแนวอ่ะเผื่อแบบผมว่าได้ไอเดียไปแต่ง ทำร้านตัวเองได้เลยนะ ถ้ามาที่ Vietnam ใต้ไส้งอน
จีโอนฟาร์มคาเฟ่นะคะ เรามาตอนประมาณ4โมงกว่าเนาะพี่เจถึง5โมงไหม
ไม่ถึง
4โมงครึ่งถึงประมาณ4โมงครึ่งประมาณนี้ คนก็คือเยอะนะคะ ที่คาเฟ่มันมีโซน indoor กับ outdoor ก็ข้างในไอโซน indoor ที่มีแอร์เนี่ยก็คือคนมหาศาลเลยเต็มทุกโต๊ะ ส่วนข้างนอกเนี่ยก็มีว่างอยู่บ้างนะคะ ที่เราสั่งนะคะ มีอะโวคาโดปั่นสมูทตี้แบบนี้ก็คือไม่ทันกินไปแล้ว
โรยด้วยเหมือนมะพร้าวคั่ว
เป็นมะพร้าวที่หั่นบางๆคั่วมีแล้วพอกินคู่กันเป็นไง
ดีหอม
ดีส่วนของใบหมอนก็คือ คอมบูชาทีนะคะ หรือชาหมักนั่นเองรสชาติ ชาหมักอะเธอลองชิมดู กินไปแล้วเหมือน กินชาที่ใกล้จะบูดแล้วอะ
เอาให้เห็นไหม
หน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีส้มข้างบนนี้นะคะ จริงๆที่นี่คาเฟ่ก็ตกแต่งเป็น โทนขาวๆเขียวๆครีมๆไม้ๆอะไรเงี้ย
เก่า
ถ้าใส่ชุดโทนออกสีขาว สีน้ำตาล สีเหลืองอะไรเงี้ยเนาะเหลืองแบบครีมๆอ่ะน่าจะถ่ายรูปสวย แต่ว่าของเราก็คือ ดำทั้งวันนะจ๊ะ ก็คงจะอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งก่อนที่จะไปกินอาหารกันนะคะ ร้านอาหารเย็นของเรานะคะ วันนี้จะมากินหอย เนาะเป็นเมนูแบบหอยๆนะ ชื่อร้านออกชัดชิดอะไรประมาณนี้นะคะ เอาตรงมะก็คือเมนูเป็นภาษา Vietnam เลยแต่ว่ามันมีภาษาอังกฤษอยู่สั่งไปก่อนนะคะ เมนูมาแล้ว ไม่รู้คืออะไรหอยไหมก็เป็นหอยผัด ซอส อันนี้ไม่รู้ย่างเนยใส่ถั่วๆแล้วก็มีแบบ เหมือนเป็นหอมเนาะหอมโรยแล้วก็อันนี้ก็ผัดซอสเหมือนกันนะคะนี่ก็น่าจะเป็นต้มตะไคร้นะ น้ำจิ้ม อันนี้จะเหมือนน้ำจิ้มจอหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เหมือนน้ำจิ้มจอแล้วก็อันนี้เคยไปกินตอนไปเที่ยวที่ดานังอ่ะมันเป็นเหมือนเกลือใส่พริกไทย ประมาณนี้ถ้ากินคู่กันแล้วก็บีบมะนาวนิดนึงก็จะอร่อย เป็นไง
ไม่รู้รสชาติ
ไม่รู้รสชาติเหรอโอ้ยอยากกินเยอะดิ เป็นไงเค็ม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 
เหมือนผงมาม่าเลย
เหรอ
ใช่
แล้วก็ลองบีบมะนาวลงไปนิดนึง นานเกิน
อืม อืม
เป็นไง
เปรี้ยว
<laughs>
อ้ำ ปกติที่เรากินที่บ้านเราน่าจะเป็นแบบพวกย่างเนยเนาะผัดน้ำมันอะไรแบบนี้แต่นี่คือมันจะเหมือนอบสมุนไพรอ่ะ
อืม มีความผัก
เออผักแบบสมุนไพรสมุนไพรอ่ะหอมหอมเขียวๆขึ้นจมูก <laughs> อร่อยดีครับขออนุญาตกินนะครับเจอกัน
วันสุดท้ายของการอยู่ Vietnam แล้วนะคะ ประเดิมมื้อแรกที่ร้าน Pizza4’P นะคะ จะมากินข้าวแล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะแวะคาเฟ่แป๊บหนึ่งนะคะมันสามารถ request ได้ว่าเราจะให้เขาตัดพิซซ่าเป็นกี่ชิ้นนะคะ
เค็ม
นัวไหม
ๆอร่อย
อร่อยอ่ะ
จึ้ง
ก่อนจบคลิป Vietnam 3 วัน 2 คืนในครั้งนี้นะคะ เราจะมาสรุปค่าใช้จ่าย ในการมาเที่ยว Vietnam ของเราให้ฟังกันนะคะ 2 คนค่าเครื่องบินที่เราจองนะคะ ไปกลับรวมน้ำหนัก 20 โล ตกประมาณ 8,000 8,500 นะคะ ที่พัก 2 คืน 2,500 เงินแลกมาประมาณ 9,900 กว่าๆเนี่ยนะคะ ได้ไป6,800,000 ดองก็ใช้ทั้ง 3 วันจนตอนเนี้ย รวมค่ากาแฟด้วยอะใช้ไปประมาณ 4 ล้านนะคะ มีค่าประกันประมาณ 350 บาทประมาณนี้ ก็รวมๆเดี๋ยว จะลองบวกลบคูณหารแล้วจะขึ้นข้างล่างให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดว่าเราไปเที่ยวคาเฟ่ที่ไหนกันบ้าง ค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งเท่าไหร่ลงใน description ให้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามเรามาจนถึงจบคลิปแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราสองคนในช่อง Mulberry.B ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย